ก็สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งท้อนะครับ ตัวนี้ยังมีโอกาสยังมีว่างนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาหารายได้นะครับ สร้างเป็นอาชีพให้เราได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำความรู้จักนะครับกับตัวโปรแกรม Lazada Lister นะครับ ว่าเจ้าตัวโปรแกรมนี้ สามารถที่จะ ลงสินค้านะครับในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของมันฟังก์ชันของมันต่างๆเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่ ตัวโปรแกรมนะครับ จะแจ้งเตือนนะครับว่า Account ที่ล็อกอินนะครับคือ Account ไหนนะครับจะแสดงผ่านทางอีเมลนะครับ เมนูนี้นะครับ Create นะครับ Source File เนี่ยมันคือเมนูที่ช่วยสร้างไฟล์ข้อมูลสินค้าที่ใช้ลงใน Lazada นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไฟล์นะครับที่เราได้ไฟล์ข้อมูลเนี่ยที่ได้จากการ ดึงข้อมูลมาจากการใช้โปรแกรม Web Scraper นะครับ มาบวกขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือใช้เมนู Create Source File เนี่ยเราจะได้ไฟล์พร้อมลง ของ Lazada นะครับ อันนี้ผมไปดูในส่วนของการตั้งค่าราคาและกำไรก่อนนะครับ ตรงนี้ ครับ การตั้งค่าและราคาและขายสินค้านะครับ และกำไรนะครับ ในที่นี้ ก็คือตัวโปรแกรมนะครับ Lazada Lister เนี่ยทำออกมาให้ยืดหยุ่นมากนะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงราคานะครับ ว่าสินค้านะครับต้นทุนนะครับ ราคา กี่บาทนะครับ ถึงกี่บาทเราต้องการกำไรเท่าไหร่นะครับ ต้องการ 50% นะครับ ต้องการ fix ก็ได้นะครับ ว่าทุกสินค้าเนี่ยเราไม่รู้เราลงเยอะนะครับ เราบวก 500 ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งค่ารายละเอียดนะครับ ตรงเมนูนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ การตั้งค่ารายละเอียดนะครับ เมื่อเราคลิกเมนูนี้มานะครับ เราจะเพิ่มแฮชแท็กที่รายละเอียดสินค้าไหมนะครับ แฮชแท็กในที่นี้นะครับ เวลาเราไปแสดงในสินค้าในส่วนของ รายละเอียดสินค้านะครับ ต้องบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการทำ SEO นะครับ เพราะว่า ในส่วนของการทำ SEO บน Lazada หรือ Shopee เนี่ย ครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวบอทของ Lazada นะครับ เวลามีลูกค้านะครับ เข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ Shopee หรือ Lazada เนี่ย แล้วทำการค้นหาสินค้านะครับ เปิดให้ดูจะได้ไม่งงกัน กับรายละเอียด ว่าผมเข้าไปใน Lazada นะครับ ผมอยากได้Nintendo Switch นะครับ Nintendo Switch นะครับนี่ ผมก็จะพฤติกรรมของผมก็คือผมจะพิมพ์จะวิ่งเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็จะพิมพ์คำที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือผม search คำว่า Nintendo Switch นะครับ อันนี้ก็คือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับที่ผมค้นหานะครับตอนนี้ครับเรามาดูในส่วนของอัลกอริทึมนะครับหรือหลักการคิดของ Lazada ครับว่าทำไม Lazada เนี่ยเขาถึงเอาสินค้าพวกนี้ขึ้นมาแสดงให้ผม นะครับ ผมปรากฏว่าอ๋อจริงๆแล้วนะครับ Lazada นะครับ เขาก็มีนะครับตัวอัลกอริทึมหรือตัว AI ของเขานะครับในการที่จะเอานะครับคำค้นหาของเราตรงเนี้ย มาช่วยนะครับ มาวิ่งดูนะครับว่าสินค้าใน Lazada ทั้งหมดเนี่ยที่มีทุกคนขายและลงไปเนี่ยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับว่ามีคำที่ผมค้นหาเนี่ยคำเนี้ยอยู่ในตำแหน่งนะครับไหนบ้างนะครับอยู่ในตำแหน่งชื่อสินค้าไหมนะครับหรืออยู่ในส่วนของรายละเอียดสินค้าหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ ถ้ามันมีนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อสินค้าเนี่ยนะครับมันน่าจะใช่นะครับหรือตรงกับสิ่งที่ ลูกค้ามาค้นหาแน่ๆเลยนะครับ ผมก็เลยทำในส่วนของตัวฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับว่าเฮ้ยจะเพิ่มแฮชแท็กหรือเปล่านะครับ ผมก็เลย เมนูตรงนี้ให้นะครับมาที่ Tool นะครับ Option นะครับเมนูนี้นะครับใช้สำหรับการตกแต่งนะครับกรอบรูปภาพของเรานะครับให้กลายเป็นเทมเพลตนะครับเพื่อทำให้รูปสินค้าของเราเนี่ยแตกต่างนะครับจากคู่แข่ง ตัวการตั้งค่าปรับรูปนะครับเราสามารถที่จะปรับนะครับในส่วนของสีขอบได้นะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าเราอยากได้สีขอบแบบไหนนะครับ นี่นะ หนาบางนะครับได้หมดนะครับ สวยๆก่อนนะครับผม ต้องบอกว่ากราฟิกนี้ได้ A บวก ครับ ปึ๊บในส่วนของตำแหน่งโลโก้นะครับเดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้มาใส่นะครับผมได้ทำตัวไฟล์โลโก้ไว้นี่ใส่ได้9ช่องเลยนะครับ ก่อน อันนี้พอเรามีโลโก้วางข้างล่างนะครับอาจจะทำเป็นโลโก้ที่เป็นแบนเนอร์ตามเทศกาลก็ได้นะครับว่า5นะ Lazada 55เลยมาแล้วเนาะ นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับว่าระยะห่างระหว่างโลโก้เนี่ย ครับนี่ก็คือไม่มีระยะห่างเลยเนาะ ปรับระหว่าง ระยะขอบรูปนะครับกับตัวโลโก้นะครับตรงนี้ สามารถปรับได้รายละเอียดเลยนะความโปร่งแสงของโลโก้นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาบนนี้ปุ๊บเนี่ยก็โปร่งแสงนะครับบางคนอาจจะแบบ opacity น้อยอะไรอย่างงี้ครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับตรงนี้ M6.6 นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้ง่ายๆนะครับนอกจากนั้นนะครับตรงนี้ครับผมบอกว่าเฮ้ยเอาเป็น best seller ดินี่นะฮะ ป้าย best seller นะครับ จะส่งฟรีแล้วกัน นี่นะตอนนี้เราก็จะได้นะครับรูปภาพนะครับ กรอบรูปนะครับเวลาเราลงสินค้าเราไปบน Lazada เนี่ย รูปภาพของเรานะครับก็จะมาซ้อนอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ ถ้าเราชอบแบบนี้แล้วนะครับเราก็กดบันทึกการตั้งค่านะครับ มันก็จะถามว่าต้องการบันทึกเทมเพลตนี้ใช่ไหมครับถ้าชอบก็กดโอเคครับ หรือนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบเนี่ยก็ปิดหน้าต่างหรือแก้ไขใหม่นะครับตรงนี้นะครับมันยังรองรับนะครับถ้าเราต้องการให้ใช้เทมเพลตนี้กับสินค้านะครับทั้งหมดของเราในไฟล์นะครับก็เพียงแค่ปรับตรงนี้ครับคลิกตรงนี้นะครับเครื่องหมายถูกว่าปรับแต่งรูปแรกอัตโนมัติเมื่อลงสินค้าที่ Lazada นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวตัวลงสินค้านะครับเขาก็จะ เอารูปของสินค้านะครับรูปแรกนะมาใส่กรอบนี้ให้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นการปรับแต่งกรอบเบื้องต้นนะครับปรับแต่งกรอบเบื้องต้นตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการที่เพิ่มขอบเพิ่มสีนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ผมได้ให้ทีมงานนะครับช่วยลอง ตอนนี้คือบางคนมันก็จะเจอปัญหาว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่อยากจะได้เป็นกรอบๆอย่างเงี้ย pattern เดิมๆอ่ะเราดีไซน์กรอบเองขึ้นมาได้ไหมนะครับแล้วก็ให้ตัว อัปโหลดเข้าไปให้ตัว Product เนี่ยอยู่กรอบนี้นะครับตอนนี้เวอร์ชันนี้ยังทำไม่ได้นะครับแต่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผม นะ ออกก่อนเวลาเอาออกนะครับก็คือคลิกขวานะครับที่โลโก้นะครับเลือก delete นะครับ ครับ ปรับของน้ำออกนะครับตอนนี้นะครับผมมีกรอบรูปกรอบหนึ่งนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทีมงานนะครับเอาไปตัดมานะครับเป็น9ช่องนะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ ครับ 3 4ต้อง1นะครับ5 5โอเค6ครับ7ซ้ายโอเค7 8 9นี่ครับ ครับ ไฟล์โลโก้ส่วนใหญ่เอามาจาก Freepik ได้นะครับ เห็นไหมถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้าไม่อยากที่จะ ให้ใช้เป็นแบบสีขอบหรืออะไรนะครับก็สามารถที่จะทำกรอบขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปตัดเป็น9ช่องนะครับก็จะได้รูปเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สามารถทำได้เดี๋ยวลองใช้แบบนี้ก่อนนะครับขนาดรูปควรจะเป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวถ้าเป็นโลโก้นะครับเราสามารถที่จะทำเป็นขนาด ผมใช้นะจะเป็น900นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็น transparent นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมส่งอัปโหลดให้นะครับว่าแต่ละตัดออกมาเนี่ยแต่ละแผ่นใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราชอบกรอบอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็บันทึกการตั้งค่านะครับ พอเราบันทึกการตั้งค่าปุ๊บนะครับตัวระบบเนี่ยจะแจ้งเตือนมาว่าต้องการบันทึกกรอบนี้ไหมถ้าเราต้องการเนี่ยก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นทำการปิดได้เลยครับ เรามาสู่ขั้นตอนการลงสินค้ากันนะครับ ย้อนกลับมาถึงขั้นตอนการลงเนาะ เข้าไปที่เมนูนะครับ Lazada Product นะครับเลือก Create Product as Lazada นะครับ เลขหมวดสินค้านะครับก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับในนี้เนาะสมมติว่าผมจะลงตัวในส่วนของกิจกรรมกลางแจ้งใช่ไหมครับ หมวดหมู่ ก่อนนะ เอาง่ายๆให้กลับไปดูตรงนี้ได้นะครับ เราก็ไปค้นหาใหม่นะครับถ้าเราลืมนะครับ ที่เป็นอะไรนะถุงนอนใช่ไหม นะครับ นอนตั้งแคมป์กิจกรรมกลางแจ้ง ครับ8703นะครับ ไฟล์ Excel นะครับก็ให้เราเลือกนะครับไฟล์ Excel ที่เราได้ทำการสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ครับจากตัวระบบเนาะจะชื่อว่ากิจกรรมกลางแจ้ง Lazada Lister Source นะครับตัวนี้ พอเราเลือกไฟล์ Excel ปุ๊บเนี่ย นะครับตัวโปรแกรมนะครับจะทำการอ่านไฟล์นะครับแล้วก็แสดงให้เห็นนะครับว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยโอเคไหมนะฮะ ครับข้อมูลทุกอย่างโอเคคอลัมน์ตรงทุกอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับถัดมานะครับก็คือต้องการแทรกรูปในรายละเอียดสินค้าไหมนะครับฟังก์ชันนี้นะครับทำออกมานะครับเหมือนกับตัวคล้ายๆกับ Lorikeet นะครับก็คือการทำให้รายละเอียดสินค้าเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งถ้ารูปสินค้าเยอะๆนะครับมันก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ เพิ่มในส่วนของคะแนนสินค้าครับใช่ ครับแทนสินค้านะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กก็ได้ครับ แทรกรูปในรายละเอียดสินค้านะครับ ด้านบนสุดนะครับ โอเค ครับสำหรับคน มือใหม่นะครับ ไม่ต้องสนใจเมนูนี้นะครับ ก็คือการตั้งเวลาลงสินค้านะครับ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือกรณีสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ ตอนกลางคืนแล้วลงสินค้านะครับ เราสามารถตั้งเวลาลงสินค้าได้นะครับ เนี่ย จำเป็นต้องเปิดหน้าจอค้างไว้จนกว่าระบบลงสินค้าจะเสร็จนะครับ กรณีสมมติว่าเพื่อนๆทำไฟล์ตอนคืนเสร็จแล้วปุ๊บตื่นเช้ามาต้องไปทำงานนะครับ แล้วก็แต่อยากลงสินค้าด้วยนะครับแล้วต้องออกไปทำงานก็เปิดคอมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เริ่มลงสินค้านะครับ ตั้งแต่ก็ตั้งไปนะครับว่าล่วงหน้าได้นะครับ ว่าให้ลงวันพรุ่งนี้ก็ได้วันที่ 19 นะครับ กี่โมงนะครับ ลงทีเดียวหมดหรือแบ่งลงครั้งละกี่ชิ้นนะครับ ทุกๆรายการ อันนี้มือใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้นะครับ ให้ติ๊กออกไปได้เลยนะครับ ให้ติ๊กออกไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ ให้คลิกนะครับ ปุ่มเริ่มลงสินค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใน Account กันก่อนนะครับ ของผมเนี่ยปึ๊บหน้าลงสินค้านะครับ เนื่องจากผมลบสินค้าไปหมดแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว ลบสินค้าไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มลงสินค้านะครับ เริ่มลงสินค้าครับ พอเรากดเริ่มลงสินค้าเนี่ยนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะวิ่งเรื่อยๆตึ๊ดๆกำลังประมวลผลนะครับ มี 30 ชิ้นครับ ลงสินค้านะครับ ไปแล้ว 1 ชิ้นนะครับเนี่ย ครับ ลงไปแล้ว 2 ชิ้น นะครับ เราจะรอจนเสร็จก็ได้นะครับ หรือเราคลิกปุ่มหยุดลงสินค้าก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรอให้ลงจนเสร็จเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเวลาเราลงสินค้าเนี่ยให้เราเปิดหน้าจอตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ เราอยากจะปิดหน้าจอหรืออะไรนะครับ ให้เราลงเปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับถึงตรงนี้แล้วมือใหม่ใครมีคำถามไหมครับ ถ้ามีพิมพ์ถามได้เลยนะครับ นิกบอกว่าผมใช้ 1,800 คูณ 1,800 ครับ เวลาตัดแบ่งมันจะได้ 600 603 ช่อง อ๋อ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ตามมิกบอกได้เลยครับ มิกนี่มือโปรนะครับ มีคำถามถามได้เลยครับ ระหว่างรอลงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลกันนะครับ 30 ชิ้น มือใหม่นะครับ อันนี้คือทั้งหมดแล้วนะครับ ที่มือใหม่ควรจะรู้ นะครับ ตั้งแต่วิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือในส่วนของดึงข้อมูล Web Scraper มานะครับ แล้ววิดีโอนี้จะเป็นในส่วนของการทำไฟล์ทั้งหมด นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะมี สินค้าในร้าน Lazada แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็พาไปดู เท่านี้จริงๆครับที่มือใหม่ควรรู้นะครับ ก็คือลงสินค้านะครับทำอย่างมีวินัยนะครับทำทุกวัน ครับทำทุกวันเลยครับ ออเดอร์จะมานะครับ ยังไม่จำเป็นต้องไปดูท่ายากอะไรนะครับ ดึงวิดีโอจาก Shopee ใช้อะไรดีครับ อันนี้มันของมือเก๋านะครับ อย่าพึ่งนะครับ VPS ก็มือเก๋า นะครับ เอาของมือใหม่ก่อนนะครับ ให้มือใหม่เขาได้เริ่มง่ายๆก่อนนะครับ คือหลายๆอย่างนะครับ เวลามือใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็เห็นรุ่นมือเก่าๆนะครับคบคุยกันนะครับ ถึงเทคนิคนู่นเทคนิคนี่นะครับ การดันยอดการทำอะไรเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ เราก็จะฟุ้งเนอะเป็นผมเนี่ยผมเข้าไปในกลุ่มแบบเฮ้ยเรายังไม่เคยรู้เรื่องนี้ ก็ใหม่อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ได้เฮ้ยเทคนิคตรงนี้โอเคเฮ้ยเทคนิคตรงนั้น โอ้ว้าวจังเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ แก่นของมันเนี่ยคือลงสินค้านะครับ เทคนิคเนี่ยมีไว้ แค่ช่วยนะครับ ถ้าเราไม่ลงสินค้าอย่างประจำนะครับ ให้ประจำนะฮะแล้วมัวไปว้าวกับเทคนิคอะไรต่างๆ เนี่ย บางทีนะครับ มันไม่เกิดยอดนะครับ มันเกิดแต่ความว้าว นะครับ อันนั้นเดี๋ยวให้มือเก่าเขานะครับไปเรียนรู้กันนะครับ และเราเนี่ยพยายามทำตัวให้ได้เบสิกแน่น ๆนะครับ แล้วพอเราแน่นแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดเสร็จเปิดโปรแกรมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อโปรแกรมลงเสร็จเนี่ย โปรแกรมก็จะแจ้งนะครับว่าระบบประมวลผลการลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบผลลัพธ์ได้นะครับ คือระบบเนี่ยก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราลงเสร็จนะ ให้เราคลิกโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าไปดูในหน้า ตัว เดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้จะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วทุกครั้งที่ลงนะครับ จะมีไฟล์แจ้งมานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกดูนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟล์ตัวแจ้งนะครับ ว่าลงสินค้าสำเร็จไหมนะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยเขาจะขึ้น success ให้นะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น error นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความบางข้อความนะครับอยู่ในนะครับ เขียนว่า error อะไรนะครับสำหรับที่ขึ้น success ตรงเนี้ยก็รู้ได้เลยนะครับ ว่าสินค้าเราลงสำเร็จหมดนะครับบน Lazada เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผล การลงเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับ คนใดก็ตามนะครับ ที่ลงแล้ว error นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ครับ บอกว่า นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น นี่โค้ดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเนี่ย เวลา error นะครับ ในช่องนะครับคอลัมน์ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า นะครับ error นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นค่านี้ แจ้งนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Lazada Liter นะครับ เพราะว่าถ้าเราลงแบบ batch file เนี่ย เวลา error อะไรเนี่ย เราจะงงๆนะครับ ไม่รู้ว่ามัน error อะไรนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คนที่ error สมมุติว่าไฟล์แรก error นะครับเฮ้ย error เราก็จะมาดูแล้วว่ามัน error อะไรนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่จริง ๆ นะครับ ผมก็อนุโลมนะครับ ให้ copy นะครับ ช่องนี้นะครับ ทั้งช่องนะ ก๊อปมาทั้งหมดนะ แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ หรือไปโพสต์ในห้องนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันดูนะครับ โอเค แต่ถ้ามือเก่าๆแล้วนะครับ ก็ดูเลยนะครับว่าฝึกดูนะครับว่าตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะบอกว่าเฮ้ย error 5 error 500มัน error อยู่แล้วนะครับ create product fail นะครับ ไม่สามารถสร้าง product ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของคอลัมน์ที่เป็นกลุ่มสีนะครับ ซึ่งมันเป็นคอลัมน์ที่ต้องการแต่ไม่มีค่านะครับ ไม่มีการใส่ข้อมูลนะครับในคอลัมน์นี้ คือต้องบอกครับว่าในแต่ละหมวดหมู่หรือ template ของ Lazada แต่ละอันเนี่ยนะครับ มันจะมีคอลัมน์พื้นฐานนะครับ ก็คือตั้งแต่คอลัมน์ image 8 เนี่ย ไปจนถึง ตัว source product URL นะเอ้ยตัว seller SKU นะครับ ตัวเนี้ย นะครับ มันคือคอลัมน์พื้นฐานนะครับ ที่ทุกหมวดหมู่ต้องมี แต่คราวนี้มันจะมีคอลัมน์ถัดไปทางขวานะครับ จาก image 8 เนี่ยเข้าไปนะฮะ เขาเรียกว่าคอลัมน์พิเศษนะครับสองคอลัมน์อันนี้ในหมวดหมู่ถุงนอนเนาะมันก็มีคอลัมน์พิเศษก็คือการต้องใส่ warranty นะครับ เนาะก็ใส่ครบลงก็เลยไม่ error แต่คราวเนี้ย พอเราลงมานะครับ ตรงนี้ แล้วเราอ่ะไม่ได้ใส่ค่านี้ สมมติว่ามีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาอีก2คอลัมน์แล้วเราไม่ใส่คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งนะครับ มันจะลงไม่ผ่านเลยนะครับ มันจะลงไม่ผ่านมันก็จะฟ้อง error เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถเอา copy error เนี่ยโยนมาให้ผมได้นะครับ ตรงนี้หรือสามารถที่จะโพสต์ในกลุ่มได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถามเรื่อง sitemap Lazada ครับ ลองดึงมาดูแล้วรูปมันซ้ำหมด อ๋อ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เวลาเราดึงสินค้านะครับจาก Lazada นะครับ sitemap นะครับ ตอนนี้นะครับมันมีปัญหามากๆนะครับ เรื่อง sitemap เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะ เขาเรียกว่า control version กันยังไงนะครับ เพราะว่าไอตัวปัญหาเรื่อง image duplicate เนี่ยผมได้แก้มาแล้วนะครับ ผมได้แก้มาแล้วให้กับ เพื่อนๆเนี่ยใน sitemap เนาะเพียงแต่ว่าบางทีโพสต์นั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำการจัดเก็บไว้เป็นที่มันเลยกระจัดกระจายทำให้เวลา มือใหม่เข้ามานะครับหรือ คนที่จะมาใช้งาน Lazada เนี่ยไปดาวน์โหลดตัวเก่านะครับมาใช้งานตรงนี้นะครับกำลังหา วิธีการ maintain version อยู่ว่าไอ้ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันคืออะไรที่แก้ปัญหาไปแล้วแล้วมันอยู่จุดเนี้ยต่อไปทุกคนเวลาต้องการ ตัว sitemap ล่าสุดเนี่ยสามารถเอามาได้ตรงนี้และมั่นใจว่าตรงนี้คือล่าสุดจริงๆครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ หาวิธี maintain ให้นะครับตรงนี้ของ sitemap โอเคนะครับอ่ะเราไปดูบ้างดีกว่านะครับที่เราลงแล้ว success นะครับหน้าตาสินค้าเราเป็นยังไงนะฮะ เราเข้ามาเนาะอ่ะเรา ดักไปเนี่ยดักนะ ST 1ก็ได้ ครับ นี่ครับ สินค้าเราก็เข้ามาแล้วครับ30ชิ้นนะครับออนไลน์30ชิ้นแล้วนะครับตรงนี้ นะครับคะแนนได้อยู่83นะครับเต็ม100นะครับ status มาดูรูปสิครับ อ๋อโอเคไม่ขี้เหร่นะฮะเห็นไหมมี3รูป นะ กรอบสวยงามใช้ได้ นะครับแล้วเมื่อสักครู่ราคาเราตั้งเป็น dropdown เห็นไหมก็คือตั้งราคาเต็มแล้วราคาขายเห็น ไป 40% นะครับ โอเคนะครับอันนี้เราติ๊กว่าเราให้เอารูปนะครับรูปสินค้าเราเนี่ย ไว้ในรายละเอียดด้วยเราไปดูกันนะครับ หรือเปล่า อ๋อโอเคมานะครับนี่นะ ก็จะมีการเอารูปสินค้านะครับไปอยู่ในรายละเอียดทำให้ข้อมูลสินค้าเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นครับมีราย ละเอียดครบถ้วนนะครับ ครับเพียงนี้เองครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมี ของ ค้าอยู่บนร้าน Lazada แล้วเห็นไหม ครับ